ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วครับกับสัญญาคนทะเล คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูปลาอินทรีเค็มนะครับของอาจารย์เลิศนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าแกะออกมาแล้วจะเป็นยังไง ตัวนี้น่าจะอยู่ที่4วัน4วันได้ไหมเลิศ
4 วันแต่
4วันครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะใช้ได้ไหมก็อาจารย์เลิศเขาทำไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่งตัว4กิโลกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ผมลงคลิปแล้วนะครับปลาอินทรีเค็มตัว4กิโลกว่า ส่วนตัวนี้2กิโลกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นของไต่สัญญาได้มานะครับ อาจารย์เลิศเขาขอซื้อนะครับ เขาขอซื้อจะทำเค็มฝากบ้านนะครับ ไต่สัญญาบอกว่าไม่ขายให้หรอกนะครับ แต่ว่าไต่สัญญาก็ให้ฟรีนะครับ น้ำใจนะครับ เพราะว่าถ่ายคลิปเขาประจำนะครับ ลูกเรือไต่สัญญาถ่ายคลิปประจำนะครับ ตอนนี้ก็ให้ครบหมดทุกคนแล้วนะครับ ให้อาจารย์เลิศนะครับ ให้เชฟ10ดาวนะครับ ให้ผู้ช่วยนะครับ ส่วนจันอุย ซื้อจากไต่สัญญานะครับ ตัว4กิโลกว่านะครับ นี่ครับ เรามาลุ้นกันครับ แกะออกมาแล้ว โอ้โห ปิดแก๊สรถอ่ะ ปิดยังอ่ะ นี่ครับใช้ได้เลยครับ คราวนี้ต้องล้างครับเอาล้างน้ำอะไร น้ำในคลองหรือน้ำจืด น้ำจืดได้ไหมล่ะ
จืด
นี่ครับเพื่อนๆ ปลาอินทรีเค็มโอ้โหหอมอ่ะ หอมเลยจะเลิศ อ๋ออย่างนี้คือใช้ได้ใช่ไหม โอ้นี่ครับเพื่อนๆ ปลาอินทรีเค็มนะครับฝีมือจารย์เลิศนะครับ
อ๋อฝรั่งครับ
นี่ครับไปล้างมาแล้วครับโอ้โหสวยกิ๊บ ไซส์นี้กำลังทำเค็มเลยนะจะเลิศเนาะ
ครับ
นี่ครับเพื่อนๆ ปลาอินทรีเค็มฝีมือจะเลิศนะครับ คราวนี้เราต้องตากไว้ห้อยหัวไว้ใช่ไหมเอาหัวลงใช่ไหม
ครับ ครับ
ตากไว้กี่วัน
ครับไป 3 วันไป
3 วันอ่ะโอเคจัดการเลยจะเลิศ สวยเลยครับไซส์กำลังสวยนะครับตัว2กิโลกว่านะครับส่วนมากเวลาไต่สัญญาได้มานะครับ ตัวตกไซส์ถ้าปลาไม่ถึง3กิโลเขาเรียกว่าตัวตกไซส์นะครับไต่สัญญาก็จะไม่ค่อยขายนะครับ ส่วนมากก็จะให้คนนู้นคนนี้นะครับ ผู้ช่วยนี่ให้บ่อยนะครับ ผู้ช่วยละ ให้บ่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเลิศเขาทำเค็มกลับบ้านนะครับ ฝากลูกสาวนะครับ นี่ จะเลิศเขาทำไป3ตัวแล้วนะครับ แต่ว่าเขาเอากลับบ้าน2ตัว ไอตัว4กิโลครึ่งทำให้จันอุยนะครับเพื่อนๆโอ้โหแกะออกมานี่หอมเลยนะครับ นี่ครับเป็นซีเค็มนะครับ ฝีมืออาจารย์เลิศนะครับ นี่ครับ เจ้าของผลงาน ไปเดี๋ยวเดินไปแขวนไว้ไหนเขาเนี่ย
ข้างบนไป
ข้างบนเลยไปเลยเดี๋ยวไต่ตามไป จะไปทางไหนก็ไป นี่ครับ เดี๋ยวเราตามติดไปซีเค็มนะครับ ตัวนี้มองแล้วครับ โอ้นี่ครับนี่อะไรเอ่ย โอ้โห หมึกสายแห้งนะครับเพื่อนๆตากกันแบบนี้เลยนะครับวิถีคนเรือนะครับนี่ครับ เดินผ่านทีไรหอมมากครับ นู่นครับปีนขึ้นไปแล้วครับ ข้างบนมีกี่ตัว เดี๋ยวผมต้องปีนตามนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวปีนขึ้นหลังคาก่อนครับเพื่อนๆ โอ้ย นู่นครับเห็นไหมครับ โอ้3ตัวเลย โอ้โหเดี๋ยวต้องตามขึ้นไปดูใกล้ๆ โอ้โอ้ตกตกตก โอ้โหตากกันแบบนี้เลยครับ นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้โหตัวนี้4 กิโลกว่า
แข็งมาก
ใช้ได้ยัง ได้แล้วใช่ไหม ตัวนี้หอมมากเลยนะเนี่ยนี่ครับเพื่อนๆปลาอินทรีเค็มนะครับ นี่ครับ2ตัวนี้ของจันเลิศ
ฟัง โอ้
โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยครับเพื่อนๆดูบนหลังคา โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ เต็มไปหมดเลยครับผมมีทั้งปลาแห้ง มีทั้งปลาอินทรีเค็มครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผมชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์นะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับผม อ๋อตัวนี้เริ่มเมื่อเช้าใช่ไหมเฮ้ยแกะเมื่อวานละ
ครับ
ตัวนี้แกะเมื่อวานครับเพื่อนๆ นี่ครับสวยเลยครับ นี่เจ้าของผลงานครับเตรียมพร้อมจะกลับบ้านอีกแล้ว